เริ่มจากกำหนดสไตล์ การเลือกสไตล์ของบ้านเป็นการกำหนดขอบเขต เป้าหมาย เพื่อให้จินตนาการของความต้องการมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจนำรูปแบบบ้านต่างๆ มาผสมผสานรวมแต่ละสไตล์ เลือกจุดที่ชอบนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้กลายเป็นสไตล์ของเราเองได้เช่นกัน นอกจากความชื่นชอบส่วนตัวแล้ว สถานที่ก่อสร้างก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรออกแบบบ้านให้เหมาะสม สอดคล้อง หรือดูเข้ากับสถานที่ชุมชนที่อยู่อาศัยอีกด้วย เขียนความต้องการลงไปก่อนการออกแบบสิ่งที่จำเป็นอย่างมากคือการวิเคราะห์ความต้องการ ขั้นตอนนี้จำเป็นต้องพูดคุยกันทั้งครอบครัว มีสมาชิกกี่คน อยากได้อะไรบ้าง อยากได้แบบไหน มีกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งดูทีวี เพราะสิ่งเหล่านี้แต่ละบ้านย่อมมีความแตกต่างกัน กำหนดขนาด เมื่อทราบความต้องการแล้ว กำหนดขนาดพื้นที่ใช้สอยของแต่ละห้องลงไป อย่าให้กว้าง ยาว กี่เมตร การกำหนดขนาดแต่ละห้องจะช่วยให้สามารถวิเคราะห์หาพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดได้ ผลวิเคราะห์นี้จะทำให้การออกแบบบ้านชัดเจนยิ่งขึ้น รวมทั้งช่วยให้เราทราบอีกว่า ควรสร้างบ้านกี่ชั้นถึงจะเหมาะสม ลงมือวาด เครื่องมือพื้นฐานที่ดีที่สุดที่ใช้ในการวาดแปลน คือดินสอและกระดาษ เอ สี่ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยก็สามารถทำได้เช่นกัน หลักการวาดแปลน วาดเป็นมุมภาพ สอง ดี โดยให้นึกถึงการมองภาพจากบนหลังคาบ้านซึ่งอาจต้องทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์พื้นฐานกันสักนิด แต่หากไม่เข้าใจสัญลักษณ์ก็ไม่เป็นปัญหาใด เพียงแค่วาดและเขียนคำอธิบายประกอบให้พอสื่อสารได้ตรงกัน เพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปคุยกับช่างรับเหมาได้แล้ว คำนึงถึงข้อดีและข้อเสีย เมื่อได้แบบบ้านที่ถูกใจแล้วก็อย่าเพิ่งลงมือทันที ลองพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละจุดสักรอบ เช่นหากเป็นคนชอบหน้าต่างบานใหญ่ๆ เพราะอยากให้บ้านสว่างและมองเห็นวิวด้านนอกแล้วอย่าลืมดูด้วยว่าตรงกับทิศแดดหรือไม่ แดดเข้าช่วงไหน ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้บ้านร้อน อาจจะต้องติดกันสาดหรือเปลี่ยนผ้าม่านแบบกันความร้อน ทั้งนี้การออกแบบบ้านไม่มีผิดไม่มีถูก ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความเหมาะสมและความต้องการ นอกจากวิธีการออกแบบที่กล่าวมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆทุกข้อ บางอย่างอาจจะดูนอกกรอบไปบ้าง แต่ถ้าลองพิจารณาดูแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราชอบและเข้ากับลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันให้เชื่อสัญชาตญาณและทำความต้องการของตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่าถ้ารู้สึกว่าใช่ก็คือใช่ ไม่จำเป็นต้องอิงตามใคร ตามตำราปลูกเรือนตามใจผู้อยู่นั่นเอง